สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยายจะพามาเฮ็ดเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ก็คือเห็ดนางรมหลวงนะคะ พี่น้องผัดน้ำมันหอยนะคะ เห็ดนางรมยายจะหั่นเป็นท่อนจั่งซี้นะคะ พี่น้องผ่าครึ่งแล้วก็หั่นท่อนค่ะ ก็จะมีแครอทแล้วก็มีกระเทียมสับแค่นั้นนะคะ พี่น้องบ่ต้องใส่หยังหลายมากมายค่ะนะคะ เห็ดมันจะมีความหวานความอันนี้ของมันอยู่แล้วค่ะ พี่น้องผัดส่ำนี้ก็แซ่บนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ที่สำคัญน้ำมันนี่มากน้อยแล้วแต่เราเลยเด้อค่ะนะคะ แต่ว่าส่วนมากของเยานี่จะพวกผัดผักนี่ ยายจะใส่น้ำมันหลายเติบอยู่เด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบมันๆ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปจ้ะ นะคะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะนะคะ ปัจจัยสำคัญเลยค่ะนะคะยายก็จะบอกทุกคลิปนะคะ เพราะว่าบ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วเจ้าของกินแซ่บนะคะ ก็เลยบอกต่อนะคะ พี่น้องกระเทียมเฮานี่ต้องเหลืองหอมเลยค่ะ ประเภทผัดผักทุกชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากระเทียมพอส่ำหนึ่งนะคะ พี่น้องมันจะบ่มีความหอม เราเอากระเทียมไปต้มนะคะ จะบ่แซ่บค่ะ แต่ว่าให้เหลืองสุกแห้งเกินไปจนดำนะคะ อันนี้ก็ขมนะคะ ทุกอย่างก็ต้องอยู่ในความพอดีคือว่าล่ะพี่น้องบางเทื่ออย่าเผลอนะคะ เปิดไฟแรงแล้วก็หันไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ดำปื๊ดปื๊ดเลยล่ะค่ะ จากนั้นใส่เห็ดลงไปค่ะ ผู้ใดว่ามันสุกยากนะคะก็แนะนำว่าให้เอาไปลวกก่อนก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องนะคะ แต่ของเหย้าผัดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปอีกจักหน่อยหนึ่ง แบบนี้เลยจ้า อืมก็จะแซ่บคักค่ะนะคะยำปุดๆนะคะเคี้ยวปุดๆ <laughs> ถ้ายำภาษาไทยก็สิบ่ฮู้นะคะเพื่อนๆคนไทยก็สิบ่ฮู้ยำก็คือเคี้ยวนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะเคี้ยวอาหารนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ว่าสิแกงอยู่เด้พี่น้องนะคะ แกงเป็นท่อนเลยค่ะ พี่น้องหัวใหญ่ๆนะคะ คิดอยากจั่งซั้น แกงใส่หน่อไม้ จากนั้นค่ะย่าก็จะเติมผงปรุงรสลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อความนัวนะคะ เพราะว่าเอ่อของเหย้านี่บ่ใส่ชูรสนะคะ แต่ว่าขาดผงปรุงรสบ่ได้อันนี้คือน้ำตาลทราย ใส่ลงไป ผัดให้เห็ดสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เฮ็ดกับข้าวทุกชนิดนะคะพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็คิดฮอดลูกฮอดแม่ฮอดพ่อนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นก็สิกินแต่อาหารอีสานนะคะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่เราเฮ็ดให้เจ้าให้นายแล้วก็คิดเห็นเพิ่นนะคะ เวลาเยากินข้าวคือกันกินคลิปกินหยังหรือว่ามีหยังแซ่บๆนี่ก็คิดเห็นทางบ้านเฮ็ดเป็นจั่งใดใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ตามด้วยแครอทค่ะ เติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวชิมน้ำมึงก่อน อืม เป๊ะเวอร์ พี่น้องแซ่บอีหลีนะคะบ่แม่นว่าทำท่าซิมแล้วแซ่บแซ่บแล้วไปเติมทีหลังบ่แม่นเด้อค่ะเดี๋ยวสิเป็นคนแบบว่าแซ่บก็คือแซ่บบ่แซ่บก็เติมให้เห็นเลยค่ะนะคะ เอาละค่ะที่นี่ไปเทใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ผัดเห็ดนางรมหลวงค่ะฮ้อนๆหอมๆค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเห็ดนางรมหลวงผัดน้ำมันหอยค่ะพี่น้องสิเป็นอาหารเจก็ได้นะคะผู้ใดกินเจที่บ่เคร่งครัดปานใดค่ะพี่น้องสามารถกินกระเทียมแล้วกินน้ำมันหอยได้ก็เฮ็ดเมนูนี้ได้เลยนะคะพี่น้องนะคะนี่ค่ะเห็ดเฮากำลังหอมกำลังกรุบๆนะคะเพราะว่าอย่าเพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะคะถ้าทิ้งไว้หลายมื้อนะคะเห็ดเฮาจะมีกลิ่นนะคะพี่น้องสิบ่สดบ่แซ่บนะคะซื้อมื้อนี้ผัดมื้อนี้เลยค่ะพี่น้องหรือว่าถ้าแม่นอย่างใดก็คืนนึงนะคะเอามาผัดจังซี่ค่ะพี่น้องนะคะแกงก็แซ่บผัดก็แซ่บนะคะกรุบๆหนึบๆมากๆเลยค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันหอยค่ะใส่ผงปรุงรสนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแค่นั้นละค่ะแต่ว่าจะเน้นกระเทียมนะคะพี่น้องสับพอหยาบๆหรือว่าบุบๆก็ได้หรือจะเอาละเอียดเลยก็ได้นะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องนะคะมาค่ะกำลังขนหอนไอหวนๆเลยค่ะพี่น้องนะคะผัดเห็ดนางรมหลวงค่ะพี่น้องผัดน้ำมันหอยมาค่ะมากินข้าวกินน้ำด้วยกันจ้า